เอาละครับ สวัสดีทุกคนนะครับ ขอต้อนรับสู่รายการ LGTU นะครับผม อ่าเอาละครับ วันนี้เราจะมา cast เกม Abobo กันนะครับ อ่า เกม Abobo นั้นจะเป็นยังไงนะครับ เราจะมาติดตามชมกันนะครับ แต่ผมได้ยินนะว่าครับ มันเป็นเกมที่โคตรเถื่อนมหาเถื่อนเลยนะครับ อ่า เดี๋ยวมาเริ่มกันเลย เฮ้ย Abobo เออเออเดี๋ยวเตะเออเออจุก ก้มไป ฮะ แม่มัน เดี๋ยวอุ้มไปแล้ว แมวน้อย โอ้โหเฮ้ย โอ้โห โอเคมันเถื่อนจริงๆครับโอ้ยเกมเถื่อนโอ้ เอ๊ะ เฮ้ยลูกชายไหมฮะลูกชายลูกชายฉัน หายไปไหนอือน้ำตาไหล ถุย อือโหไม่เข้ากันเลย ตอนตอนตอนฟัน <laughs> ไปก็ Vision วัน Paul Abobo Paul Abobo เคลื่อนไหว ซ้ายขึ้นลงขวา A S A S อืออืออือ อืออืออย่าสู้ผมไม่สู้คน แอะ อือ อืออือ ทิปเยสได้ถังมาแล้วกดกดหยิบของครับกด S นะครับอย่างเงี้ยครับปาใส่ อย่าพออย่ามาเข้ามานะข้ามีขังอือ ข้ามีถังนะอย่ามาสู้ เฮ้ยเห็ด ไม่สมผมไม่สู้คนเอ้ย มีเห็ดมาริโอจากไหนครับเนี่ยเอ้ยเห็ดเอ้ยเอ้ย เตะเตะเอ้ย เฮ้ยเด็ก เด็กทำไงครับ เอเด็กเด็กน้อยเดินแถวนี้ทำไมครับ ไม่กลัวลุงเหรอครับ ไม่กลัวเหรอไม่กลัวเหรอแดกแดก แดกเขาแล้ว จะสร้างแล้วครับ ตื้อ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 เอ้ยผมมาผมไม่สู้คน เอ้ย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  ใส่แก้ครับ เฮ้ยลุงมาทำอะไรเนี่ย อีเอ้ยไม่เอาผมไม่สู้คนครับ เอ้ยลุงเป็นไรลุงเป็นไร มาจากเรื่องอะไรครับเนี่ยลุง เอ้ยอ่ะ โอ้โห เอ้ย ผมไม่สู้คนเออ โอ้โห ตัวใหญ่สเปล่าแพ้เด็ก โอ้ยลุง Abobo เอ้ย แอะหมดแรง ลุง Abobo สู้เขา Abobo ลุง Abobo สู้เขา เอ้ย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 เธอไม่ตาย เกรดเลทข้างล่างเป็นเหมือนเกรดธรรมดาอ่ะคนเริ่มตัวใหม่เลยเอ้ยสู้สู้เขาสู้เขาสู้เขาลุง เอ้ยถอยครับขึ้นไปครับ ลิงน้อยเหรอลิงเหรอลิงเหรอทำอะไรทำอะไรทำอะไร เอาลูกมาครับ ฮะเป็นไรเอ้ยเอื้อ เฮ้ยเตะลูกไม่ทันเอ้ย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  เอ้ยทำอะไรเอ้ย เอ้ยผมไม่สู้คนผมไม่สู้คนเอ้ยผมไม่สู้คน Abobo ตัวตัวใหญ่สเปล่าแพ้ เอ้ยอ่ะ ตัวใหญ่สเปล่ามันแพ้เฉยเอ้ยเอ้ยเอ้ย ถือถังครับเออ เชิญธงชาติเชิญธงชาติเชิญธงชาติ เอาถังไปกิน อันนี้มาจากเกมอะไรไม่รู้เหมือนกันเอ้ยอเล็กอเล็กอเล็กเกียนเฮ้ย จำได้แล้ว เกมไม่แข่งจะมีอเล็กบ้างครับถ้าจำไม่ผิดเฮ้ยถังปีแมนเอ้ยถังปีแมน โนอย่าคว้างอย่าคว้างอย่าคว้าง อย่าคว้างอย่าคว้างผมไม่สู้คน เอ้ยโอ้โหผมไม่สู้คนผมไม่สู้คน ผมไม่สู้คน โอ้โหผมไม่เอ้ยเอ้ย แอะ ผมไม่สู้คนผมไม่สู้คน ตัวใหญ่สเปล่าเอ้ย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  เอ้ยเด็ก แจกแม่ง กินเด็กเพื่อสุขภาพ สำหรับวันนี้แล้วมันก็จะทุย เอ้ย เตะ เอ้ยเอ้ยสู้เขาโอโบโบคุ กิ้งสปินไล่เราสปินสปินสปินเออเข้าไป เอาละครับคราวนี้เราก็จะเจอกับ เจอกับบอสนะครับ บอสใส่เกงในตัวเดียวเอ้ยเอ้ยเอ้ยชูติ้งกาวินชูติ้งกาวินเอ้ย ชูติ้งกาวิน เอ้ยผมไม่สู้คน เอ้ยตายเลย ผมไม่สู้คนผมไม่สู้คน เอ้ยไม่เอาผมไม่สู้คนเอื้อ เอ้ยเอ้ย เอ้ยมันจะมีเทคนิคการฆ่านะครับอ่ะให้เราขึ้นมาตรงนี้นะครับ เราก็ต่อยมันมันจะมีสิทธิ์ร่วงนะครับเอ้ย ผมไม่สู้คน โอ้ยผมโอ้ยล่วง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  โอ้โห เป็นการสู้บอสที่ยากมากครับเอ้ยมึง เอ้ยเอื้อ <laughs> ควายวิ่งตกไปตายเองกูเอ้ย สู้ไปสู้ไป จิตกวิลจิตกวิลเอื้อ ต่อยต่อยมาหนึ่งหนึ่งกับผมมาผม ผมไม่สู้คน เอ้ยผมไม่สู้คนครับ เอ้ยไม่ผมจะล่วงอ่ะเอ้ยเอ้ย เอาโบโบคงสู้เขาโอโบ เอ้ยเออตกลงไปแล้วเย่ ยูวินเย่ชนะละอ้าว ขึ้นมาได้เหรอมีเจ็ตก็ไม่บอก เวน คือผมจะฟ้องแม่ เอ้ย เอ้ย เอ้ยต่อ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 ยเอื้อเอ้ยเอ้ยโอ้โห เอ้ย เอ้ยมีปืนนี่ปืนเหรอมีปืนเหรอ เอ้ยสู้คนเหรอ เออ โอ้โหเขียนเขียนอะ เออตกลงไป เออตกขึ้นมาข้างล่าง เอาละครับก็จบกับ Chapter หนึ่งของ Abobo Big Aventure นะครับ อ่ะอ่ะเก็บกระป๋องมา กิน บุบบุบบุบ อืออืออือ เย็นแล้วปวดท้องหนักต้องเข้าห้องน้ำ อือเบรกเงี้ย <laughs> นี่นี่นี่มันเป็นคนหรือเปล่าครับเนี่ย ดูลงเข้าไปในส้วม ดึงดึงดึงเฮ้ยนี่มันไบโอชัดๆ <laughs> เอาละครับเราขอจบการ cast เกม Abobo Big Aventure Chapter ที่หนึ่งเพียงเท่านี้ครับ เนี่ยครับขอบคุณทุกคนที่รับชมนะครับผมบ๊ายบายครับ